สวัสดีค่ะ ดิฉันพมลวรรณสุขใจนะคะ หรือครูมัสซีค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะมัสซีก็จะมานำเสนอเพลงประกอบท่า ในวิชาลูกเสือนะคะ อีกหนึ่งเพลงนะคะ นั่นก็คือเพลง ลูกคลื่นนะคะ เนื้อร้องก็จะเป็นดังนี้ค่ะ ลูกคลื่นกระเซ็นซัด พายงัดฉันกลัวเรือลม พายเรือทวนลมฉันกลัวเรือลมพายงัดพายงัด เกิดมาฉันไม่เคยรักหวั่นใจนักกลัวรักเมื่อพบเธอเทวดาดลใจให้มาเจอฉันรักเธอฉันยังไม่บอกใครฉันรักใครฉันยังไม่บอกเธอ หนึ่งสองสามลูกคลื่นกระเซ็นซัดพายงัดฉันกลัวเรือลมพายเรือทวนลมฉันกลัวเรือลมพายงัดพายงัด เกิดมาฉันไม่เคยรักหวั่นใจนักกลัวรักเมื่อพบเธอเทวดาดลใจให้มาเจอฉันรักเธอฉันยังไม่บอกใครฉันรักใครฉันยังไม่บอกเธอลูกคลื่นกระเซ็นซัด พายงัดฉันกลัวเรือลมพายเรือทวนลมฉันกลัวเรือลมพายงัดพายงัด เกิดมาฉันไม่เคยรักหวั่นใจนักกลัวรักเมื่อพบเธอเทวดาดลใจให้มาเจอฉันรักเธอฉันยังไม่บอกใครฉันรักใครฉันยังไม่บอกเธอ ก็จบไปแล้วนะคะเพลงลูกคลื่นค่ะ ซึ่งผู้กำกับรองผู้กำกับหรือคุณครูผู้สอนลูกเสือเนตรนารีนะคะเข้ามาดูคลิปแล้วก็สามารถนำไปใช้ประกอบการเรียนการสอนได้นะคะเพื่อให้ลูกเสือเนตรนารีมีความสุขมีความสนุกสนานนะคะมีความเพลิดเพลินและมีทัศนคติที่ดีต่อวิชาลูกเสือนะคะรักครูผู้สอนลูกเสือด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามมัสซีด้วยนะคะช่องมัสซีสุดใจแซ่สามตัวนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มัสซีลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ